างผู้เดียว บัดนี้ เขาก็หาว่านางเป็นบ้าค่ะ เขาหาว่านางเป็นบ้า บ้านเลขที่ หาว่านางเป็นบ้าเนาะค่ะเนาะ เบิดครอบครัว ว่านางเสพยาเสพติดแล้วเป็นบ้า ทั้งๆ ที่สตินางดีเบิด เพื่อนางสิผ่านมาได้ เกือบตายค่ะ เกือบบ่รอดค่ะ เพราะว่าหยัง จิตนี่หั้นเมียเก่าเฮ็ดค่ะ เมียนาย ฟังเบิ่งแล้วจิตนี่มีแต่จิตอันลูกสาวเมียเก่า คือน้องใบเฟิร์นกับอียุ้ย เมียเก่าเพิ่น เพิ่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า เว้าพื้นลูกเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ถูกเฮ็ดหุ่นนำค่ะ บาดนี้ปาด เอามีดกรีดท้อง กินข้าวก็บ่ได้ค่ะ ผอมเบิดเลย ทั้งผอมทั้งเหลือง แล้วก็เอาหุ่น หุ่นนี่มันมีจริง เอาไสยศาสตร์มนต์ดำ เพราะว่าอ้ายนางถูกเฮ็ดหุ่นมาแล้วค่ะ แล้วก็ถูกยาสั่งเนาะค่ะ นางเอามารักษาจากภาคใต้เนาะค่ะเนาะ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ บัดนี้นางถูกเฮ็ดหุ่นนี่ ผัวฮู้จักเบิดค่ะ ปีกายนะคะ บัดนี้ผู้หญิงของเพิ่นหั้นผู้หนึ่งชื่อว่าเก๋ อยากได้ ย่ารู้เห็นเป็นใจเนาะค่ะเนาะ ย่าอยากให้เอาคนชื่อเก๋ เพราะว่านางเป็นหนี้หลาย ขายลอตเตอรี่เอาทุนจากแม่เหียนมา เป็นหนี้แม่เหียนอยู่ 160,000 รอบแรก 160,000 เต็มๆ ค่ะ หาเงินกับลูกแทบตายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นหนี้ ถ้านางเป็นอยู่ 70,000 นางสิยอมรับอยู่ค่ะ แต่เป็น 160,000 นางก็